Man แปลงร่าง ตัวนี้ครับเป็นสเก็ตบอร์ด ติดเครื่องยนต์นะฮะ Innovation Man สเก็ตบอร์ดติดเครื่อง ตัวนี้ก็เป็นไลฟ์สไตล์แบบ ออฟโรด
ครอบครัว
full option
ครับ
full option ก็จะเป็นแบบล้อ Big Foot ทั้ง 4 ล้อครับ
อ่า
ระบบดิสเบรก เข้ามาแทนที่ดรัมเบรก ทั้ง 2 ล้อ แล้วก็มีถังน้ำมันด้านหลังปกติน้ำมันเบนซิน แก๊สโซฮอล์ธรรมดา ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์4จังหวะ ที่มาวาง ใน ระบบของเครื่องยนต์สเก็ตบอร์ดติดเครื่องยนต์ตัวนี้ก็ พัฒนาไปถึง จุดสุดยอดเลยฮะ เพราะว่าระบบเลี้ยว ก็มุม camber เหมือนเดิม เพียงแต่ว่า มุม toe in toe out จะทำได้ดียิ่งขึ้น ระบบเร่งและเบรก เป็นเหมือนเดิมครับ ก็คือ เร่งหมุนทวนเข็มนาฬิกาเบรกตามเข็มนาฬิกา เช่นเดียว ระบบสวิตช์กุญแจ ปิดเปิดปกติครับ และสตาร์ทเครื่องอยู่ในจุดเดียวกัน ครับ ระบบ Differential Gear ยังมีใช้อยู่เสมอ ในระบบของINNOVATIONMAN สเก็ตบอร์ดติดเครื่อง แบ่งล้อทั้งสองข้าง ให้ทำงานอิสระเวลาเข้าโค้ง ครับ